สวัสดีครับพบกับผมชัยนะครับออโต้คาร์นะครับวันนี้มาพบกับรถ Fortuner นะครับ 2.8 ปี 2018 Sigma 4 นะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่ารถจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหารถขนาด 7 ที่นั่งนะครับ SUV นั้น ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ทีเดียวนะครับสภาพโดยรวมรถนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ช่วงนี้ผมก็แนะนำแต่รถใหม่ๆที่เข้ามานะครับมาถึงปุ๊บผมบอกแจ้งข่าวให้สมาชิกหรือแฟนเพจทุกคนนะครับ ได้มองเห็นรถก่อนเลยนะครับว่ารถสวยขนาดไหนนะครับ และที่สำคัญครับราคาจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการทั่วประเทศนะครับ สัญลักษณ์ของ Sigma 4 นะครับ บางท่านเรียนรู้อยู่แล้วว่า ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถมียังไงมาบ้างนะครับ มือจับเป็น keyless นะครับนี่นะครับมาดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ7ที่นั่งนั้นผมเป็นคนที่ชอบ7ที่นั่งส่วนตัวอยู่แล้วครับเพราะว่านั่งสบายขับรถกันก็แบบสบายนะครับ และนี่ก็คือสภาพเดิมๆนะครับ ผมถือว่ารถนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ทีเดียวนะครับ นี่รถยังไม่สปาเลยนะครับ มาสตาร์ทกันดีกว่าครับว่ารถเป็นยังไงบ้างครับ เครื่องนะครับ ทุกฟังก์ชันยังใช้ได้แอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับ ทุกอย่างยัง perfect ทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ สวยครับสวยครับ สภาพโดยรวมของตัวรถไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ และนี่ก็คือนะครับ Fortuner ปี 2018 Sigma 4 นะครับ ผมบอกตรงว่าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับหาได้ยากจริงสภาพเดิมๆนะครับ มาถึงมาจับต้องได้เลยนะครับมาทดลองขับได้นะครับ ที่รามอินทรา108นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหารถ7ที่นั่งเรามีรถ7ที่นั่งค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ มาไม่ยากครับตรงข้ามโรงพยาบาลเสนีรักษ์นะครับ ทัก inbox มาได้ครับ 0962248862 นะครับสำหรับรถสวยๆท่านใดที่อยากได้รถ7ที่นั่งนะครับราคาประหยัดนะครับเรามีราคาที่ประหยัด นะครับเราไม่ใช่มีแค่ Fortuner นะครับเรามีทุกรุ่นนะครับ กับตัวรถนะครับและนี่ก็คือ เจ้า Fortuner นะครับ 2.8 Sigma 4 ปี 2018 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมชัยนะครับสวัสดีครับ